สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ รถสวยน่าใช้มากเลยนะคะ สภาพดีมากมากเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ Cruise Control แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะสภาพสวยมากๆเลยนะคะมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ติดฟิล์มดำสวยมากๆเลยค่ะ รถสีบรอนซ์เงิน ติดฟิล์มสีดำนี่มันตัดกันมากเลยนะคะ โครเมียมรอบคัน สภาพดีสุดๆเลยค่ะ บอดี้สวยมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็คู่หน้าด้วยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ สภาพดีค่ะ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ